ประกาศสำนักพระราชวังเรื่องสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิจพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงสวรรคต ทที่คณะแพทย์ผู้ถวายการรักษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงได้ขอพระราชทานกราบบังคมทูลเชิญสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงสเสด็จพระราชดำเนินไปประทับที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาติไทยตั้งแต่วันที่7กันยายนพุทธศักราช2562เพื่อติดตามพระอาการทางระบบต่างๆความทราบทั่วกันแล้วนั้น ในช่วงที่ประทับที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาติไทยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิจพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงพระประชวรหลายครั้งและคณะแพทย์ตรวจพบความผิดปกติทางระบบต่างๆทำให้คณะแพทย์ต้องถวายการรักษาอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่วันที่17ตุลาคมพุทธศักราช2568สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิจพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงพระประชวรจากภาวะติดเชื้อในกระแสพระโลหิตแม้ว่าคณะแพทย์จะถวายการรักษาอย่างสุดความสามารถแล้วแต่พระอาการสุดหนักลงตามลำดับถึงวันศุกร์ที่24ตุลาคมพุทธศักราช2568เวลา21นาฬิกา21นาที เสด็จสวรรคตณโรงพยาบาลจุลาลงกรณ์สภากาชาติไทยด้วยพระอาการสงบสิริพระชนมพรรษาปีที่93พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชองคการโปรดกล้าปรดกระหม่อมให้สำนักพระราชวังจัดการพระศพถวายพระเกียรติยศสูงสุดตามราชประเพณีประดิษฐานพระศพณพระที่นั่งดุสิตมหาปราศาสตร์ในพระบรมมหาราชวัง ทรงพระกรุณาโปรดกล้าโปรดกระหม่อมให้พระบรมวงศานุวงศ์และค่าทูลละอองธุลีพระบาทในราชสำนักไว้ทุกถวายมีกำหนดหนึ่งปีตั้งแต่วันสวรรคตเป็นต้นไปสำนักพระราชวัง24ตุลาคมพุทธศักราช2568